สวัสดีครับบ่าวอีสานกาฬสินธุ์ครับมื้อนี้ มาปล่อยวาวครับ เอาวาวมาจากอำเภอน้ำพองครับ วาวม่วงเมืองน้ำพองครับ <laughs> มาบ้านครับมาเถียงนา สายโมเดิร์นโคกขี้หินแล้ว
นี่ครับเถียงนาที่เฮ็ดเสร็จแล้ว ติดไฟโซลาร์เซลล์ ติดไฟหยังเดินไฟเรียบร้อยครับใส่โซลาร์เซลล์ ใส่สองพันวัตต์ครับระบบยี่สิบสี่โวลต์ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยครับ มีคนถามมาหลายครับ หลายคอมเมนต์อยู่ครับเดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่งครับว่า เป็นลักษณะใด เป็นเพิงหมาแหงนนะครับเป็นสองขั้น อ่าเป็นระเบียง มีคนถามมาตรงรอยต่อระเบียงฝนตกมาน้ำสาดเขาบ่หรือจั่งใด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ เถียงนาสไตล์โมเดิร์นครับ หลังจากที่เขาปล่อยวาวแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งเถียงนาครับเดี๋ยวรีวิวให้ อันนี้ก็เป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับข้างบน ตัวนี้ใส่แผงเดียวครับ สี่ร้อยสิบวัตต์ ที่ใส่ไป ผมใส่เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์ พาเขาไปเบิ่ง เสาเป็นนาซีครับมีคนถามมาเสาเป็นนาซี สูง สูง ห้าเมตร ประมาณนี้นะครับจำคร่าวๆเสาใส่อยู่ประมาณ หกต้นนะครับ ช่องห้องเถียงนี่ครับสามคูณสี่ครับ ช่วงระเบียง ครับ เบิ่งช่วงระเบียงข้างหน้านี่ สามคูณสามครับ นี่ครับ เป็นตัวจั่งซี้นะครับ ใส่หน้าต่างใส่หน้าต่างฝั่งเดียวครับ เพราะว่างบผมบ่พอก็เลยอันนี้เอาหน้าต่างเก่ามาใส่ ครับพาเบิ่งพาเบิ่งข้างหน้าครับตัวข้างหน้า รกจักหน่อยเด้อครับเพราะว่าเขาอยู่แล้วไม้ทันได้เก็บอยู่ ถ้าผมสิถามมีคนถามมานี่ครับข้างบนระหว่างชั้นบนกับชั้นล่างเฮ็ดจั่งซี้เด้อครับ จั่งใดฝนตกจั่งใดมันก็บ่เข้าครับ ก็ปิดไว้ให้ครับช่างเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้ปิดไว้เบิดเลย แต่ที่เป็นช่องข้างบนนั่นฝนบ่เข้าแน่นอนครับ เพราะว่ามันยื่นออกมา ยื่นออกมาหลายเติบครับยื่นออกมาเกือบ เกือบ ห้าสิบเซนพู้นล่ะครับนี่ผมว่า ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในนำ อันนี้รีวิวเต็มเลยครับเพราะว่าเขาอยู่แล้วรกจักหน่อย ทันละเก็บอิหยังอยู่เพราะว่าเพิ่นก็ มานอนเล่นอยู่นี่ล่ะครับ ฝั่งนี้ เบิ่งฝั่งนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้หม้องนี้ผมบ่ได้ปิดไว้ครับทันมีเวลาเฮ็ดอยู่ไม้เฮ็ด เอามากองไว้แต่ว่าทันเฮ็ด เฮ็ดแต่ฝั่งพู้นฝั่งเดียวช่างเพิ่นลืมเฮ็ดให้ครับ ก็เลยได้มาเฮ็ดเอง ฝั่งนี้ก็ เป็นจั่งซี้ครับ ไฟเอ้ยใส่ ให้เชื้อราทั้งหมดเลยครับ เนี่ยเมทัลชีต เมทัลชีตก็บ่ต้องใช้แพงนะครับแต่เอาหา บางๆถูกๆบ่ต้องเลือกสีครับ เอาตามงบเจ้าของครับตามสะดวก นี่ครับห้องผมเฮ็ดยาวบัดทีนี้ มันสี่คูณสามปกติในแบบมันเป็นสามคูณสามครับผมใส่สี่คูณสามยาวแรง มันแอ่นกลางบัดทีนี้ก็ต้องเอาแนวค้ำครับนี่ สามคูณสามพอดีเด้อครับผมให้เฮ็ด ปกตินี่ความยาวทั้งเบิดนี่มันต้องประมาณ ทั้งระเบียงทั้งตัวบ้านนี่น่าจะ หกเมตรครับ ระเบียงก็สามห้องก็สามแต่ว่าผม ไม้ผมหลายมันก็เลยเอาเป็น สี่คูณสามเลยครับห้อง ห้องในเถียง ตามไปเบิ่งบันไดกันนี่นะครับ แบบผมก็ขอเจ้ามานะครับก็เจ้าให้ครับแบบ นี่ครับข้างในก็จีหกหกจักหน่อย พาเบิ่งข้างในนี่ครับข้างใน เนี่ยตั้งไว้จังซี่ ครับข้างใน นี่ ข้างบนเมื่อปิดไว้ให้จังซี่เลยครับ นี่ไฟมันก็เดินพอ พอได้ใช้ครับมันก็ เฮ็ดพอได้อยู่ไปก่อนบ่ทันมีเวลาที่จะเฮ็ดงามๆอยู่ นี่ครับข้างใน นี่ครับว่าวเมืองน้ำพองนี่ปล่อยขึ้น นะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลย ปิดไว้ข้างบนระวัง ตรงหน้าระเบียงกับในตัวในโตโตเถียงหน้าในโตนี่ครับ ประตูมันใส่ฝั่งนี้ เนี่ยอันนี้โซลาร์เซลล์ครับที่ผมมาติด เป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์นะครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่ง นี่เป็นโซลาร์เซลล์กาฬสินธุ์ครับ ระบบยี่สิบสี่โวลต์ เป็นของซูเออร์ครับ ทั้งอินเวอร์เตอร์ทั้งชาร์จเจอร์เลยครับ ผมใส่แบตผมใส่แบตหน่อยครับ มันก็ ไฟมันก็ใส่ได้เบิดคืนอยู่ครับคันเปิดไฟแสงสว่าง เพราะว่าน้องใส่หลายๆมันก็ จะเบิดเร็วครับเพราะว่าแบตมันลูกน้อยถ้าจะใส่โดนซื้อแบตลูกใหญ่มาใส่เลยครับ นี่มีพัดลม เฮ็ดอยู่ซ้ำนี่ไปก่อนครับ ไฟแสงสว่างนี่บ่ต้องห่วงว่าเปิดได้เบิดคืนสอดแจ้งเลย คันเราบ่เปิดพัดลมหรือเปิดอิหยังหลายๆตัว ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งรอบนอกข้างหลังต่ออีกเที่ยหนึ่ง อ่านี่ระเบียงข้างหน้าครับ นี่หม้องนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ให้ เนาะ ใส่ให้แต่หม้องนี่ปกติจะเป็นแบบนี้ครับ ช่างเพิ่นลืมใส่ให้ต้องเลยมาเฮ็ดเองครับ ราคาช่างก็จ้างเพิ่นหมื่นห้าครับ ไทยอยู่บ้านเนี่ยครับเป็น รู้จักกันครับเพิ่นก็เฮ็ดสไตล์นี้ไปหลายหม้องแล้วครับ นี่ครับข้างหน้าประตูก็จะเป็นแบบนี้ อืม นี่ อันนี้ก็เฮ็ดห้องน้ำครับ นี่เบิ่งห้องน้ำเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำให้นำใครสนใจไอเดียก็เอาไปเฮ็ด ตามได้เลยครับท่อ ครับใส่ท่อหนึ่งสองสามสี่สี่ท่อห้าท่อใส่ได้เบิดเลยครับแล้วแต่ไผมัก มีงบจั่งใดเฮ็ดเอาเลยครับห้าท่อนี่ก็งามคือกัน หลังคาก็เฮ็ดพอได้อยู่ไปก่อนครับ แต่เฮ็ดหลังคาเป็นหัวเห็ดก็แฮ่งงามครับ เบิ่งเบิ่งข้างใน อันนี้คือเฮ็ดเองเด้อครับเป็นท่อนี่เราปาดออกจั่งซี้เลยซื้อประตูใส่เลยซื้อวงกบมาใส่ นี่ใส่มีน้ำครับน้ำประปา มีท่อพู้นน่ะแท็งครับ เหลืองๆพู้นน่ะ นี่ก็เป็นห้องอาบน้ำเมื่อกี้ห้องส้วม ครับห้องอาบน้ำมันเป็นแบบนี้ ไอเดียห้องน้ำก็ผู้ใด สนใจก็ เอาไปเฮ็ดได้เลยครับ จะงบมันก็ถูกกับห้องน้ำเฮ็ดแบบนี้ ท่อมาตั้งตั้งตั้งเอาปูนฉาบ แล้วเลยครับ เนี่ย ตัดก็บ่ยากครับมีใบตัดปูน ตัดเลยครับ ตัดให้มันได้ตามขนาดวงกบแล้วก็เราก็มาฉาบขอบเอาครับแต่งขอบใส่วงกบ ก็ งามอีกแบบหนึ่งครับ ว่ามันประหยัดดี ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเป็นห้องห้องน้ำก่ออิฐเอาสี่เหลี่ยมล่ะครับบัดทีนี้ ผมคิดคำนวณเบิ่งแล้วมันราคามันสูงครับ อันนี้คือตั้งขึ้น เทพื้น ใส่ชักโครก แล้วเลยครับ ฉาบฉาบแต่งจักหน่อย ครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เบิ่งด้านหลังทีนี้ เบิ่งด้านหลังครับ ใส่หน้าต่างฝั่งเดียวครับผมใส่ปกติ ไว้ใส่สองฝั่งอะครับงบบ่ถึงนี่ครับหน้าต่างเก่า นี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลัง นะครับ เป็นโซลาร์เซลล์แผงเดียวครับตอนนี้ เดี๋ยว รอบหน้าผมซื้อมาใส่อีกจักแผงครับต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ใช้แผงเดียวกับใช้ไฟแสงสว่างนี่ ไฟอยู่ประมาณตัวนี้ไฟมีอยู่สี่หลอดครับ เปิด แต่ละห้องน้ำตัวในตัวเถียง ตรงระเบียงแต่ว่าตรงระเบียงเปิดไว้ตลอด แล้วมันยังสิเฮ็ดโต๊ะครับ อันนี้ไม้ ไม้หน้าเพิ่นเอามาให้ จักเพิ่นเอามาแต่ไส ไม้ ไม้คำสาครับ เลยมาวางไว้เฮ็ดโต๊ะว่าสิไว้เฮ็ดโต๊ะนั่งเล่น ครับ บนก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม้ทั้งเบิดครับอันนี้เป็น ผมจะบอกว่าไม้หยังพื้นโค้งนี่เป็นไม้ดูนะครับ ไม้ประดู่ เลื่อยมานี่ครับต้นหนึ่งท่านละเลื่อยอยู่ท่านใหญ่ ไอ้มากแบบใดก็เอาเลยครับเป็นโครงเหล็กโครงหยังก็ได้ครับโครงเหล็กก็ตามงบครับ เนี่ย เอารีวิว จัดเต็มเลยมื้อนี้ นะครับ ยังไงข้างนอกข้างใน หกแหน่หน่อยครับพันเก็บของอยู่ เอา ข้างบนให้พอเห็นก็เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่ นะครับ อืม นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ฝนพายุมาแล้วครับ น้ำฝนยังบ่มีเข้าแน่นอนครับ เจอพายุมาช่วงเดือนก่อนครับ พายุลูกเห็บลงไปแล้ว จนแผงโซลาร์เซลล์ผมปลิวตกลงมาอยู่อีกชั้นสั้นสั้นข้างล่างนี่แหละ ดีหลังคาบ่เปิดครับ ตามนี้แหละครับ ใครสนใจก็ เอาไปเฮ็ดตามนำได้ครับ ตามงบเจ้าของครับ ค่อยๆเฮ็ดไปเอาครับ จะพาไปให้อาหารปลาต่อครับ เดี๋ยวซื้ออาหารปลามาเมื่อวานครับ จะพาไปตึงหนองสระ ซี พี นี่ก็เป็น โคกเป็นป่าครับ ป่าจิก นี่ก็เป็นเถียงเก่าที่เคยมาอยู่ นี่ครับ เป็นหยังที่ต้องเฮ็ดก็เบิ่งสภาพเถียงเก่าโลดครับ <laughs> มันสิไปเบิดแล้วครับ ปลวกกินเบิดแล้วครับก็เลยต้อง เฮ็ดตัวนี้ขึ้นมาเฮ็ดก็เฮ็ดคือเฮ็ดดีเลยครับ บ่ทันได้มาอยู่ตลอดเดะครับ ก็เลยเฮ็ดดีไปเลย อืม ให้อาหารปลาก่อนครับ เบิ่งว่ามันยังยังบ่ครับปลาช่วงเมื่อกี้แล้ง น้ำลงหลายเลยครับหนองใหญ่นี่เบิ่งแหน่ ครับนี่ก็มาปลูก มะยงชิด ลงไปครับเอามาแต่หลายเดือนแล้วมาแต่เกือบช่วง ปีใหม่พุ่นครับเลยมาปลูก นะ อันนี้ขุดหนองก็เลยขันไว้เอาไปมาเป็นหนองสาจ้อยครับ <laughs> อยู่ อยู่หลังเถียงนี่ หลังห้องน้ำนี่แหละ <laughs> ห้องน้ำก็มีท่อส้วมอยู่หรอกครับ นี่ครับเป็นโคกเป็นท่า อันนี้ก็ปลูก กล้วยปลูกหยังไว้ครับ ดินโคกขี้หินครับ ครับเลยตั้งชื่อเป็นเถียงนาโมเดิร์นโคกขี้หินครับเพราะว่ามันเป็นโคกขี้หิน ดินผสมหินครับ โอ้ตรงนี้หายบ่ได้แล้วต้องไปหายทางพุ่นแล้วครับตรงนี้น้ำมันตื้น เดี๋ยวข้ามไปให้ทางพุ่นครับ ครับแล้วผมมาก็มานอน เล่นอยู่นี่ครับบรรยากาศดีครับ บ่วุ่นวาย มื้อเช้ามาก็จั่งซี้แหล้วเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับปลูก ต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ครับ อันนี้ก็มาเพิ่งมาปลูกปลูกมะยงชิดสองต้นแล้วครับ ต้นกล้วยตะไคร้ เดี๋ยวหน้าฝนปลูกพริกปลูกหยังใหม่ครับนี่มันตายเบิดแล้วครับ พ่อกับแม่เพิ่นก็มาเริ่มปลูกไว้แล้ว ผักอีตู่ บักหุ่ง นี่ดงกล้วยเลยครับนี่ เบิ่งมันช่วงบักเห็บมาครับฝนพายุ ต้นกล้วยยังเป็นแผลเบิดเลยครับ เบิ่งบักหุ่งเป็นแผลเป็นหยัง เบิ่งครับ เป็นจุดเป็นจุดนี่บ่แม่นหยังนะครับบักเห็บตกใส่แหม พายุบักเห็บมา บักหุ่งงามๆ ครับพี่มันเป็นตุ่มนี่บักคือบักเห็บเด้อครับตกใส่มันบ่ได้เป็นโรคนะครับ ลูกเห็บลงอย่างแห้งเลยครับ ช่วงเดือนก่อนนี่พายุ ฤดูร้อนเข้าบักเห็บตก ปลาก็ เริ่มจะใหญ่แล้วครับ กล้องจะขยับหน่อยนะครับเพราะว่ามือจับเอา นี่ครับก็อยู่แบบนี้นะครับตื่นเช้ามากก็จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ปลาก็เริ่มใหญ่แล้วครับ อืม อืม ปีหน้าก็สิ ได้จี้แหละครับไปเบิ่ง ไปเบิ่งปีใหม่ เดี๋ยวสิลงเบิ่งว่ามัน ตัวใหญ่ส่ำใดนะครับ เนี่ยครับ หนองสระใหม่บ่ได้มีผักบ่ได้เอาผักเอาอิหยังมาลงเลย ปล่อยตาม ธรรมชาติไปเลยครับ ผักบุ้งผักหยังปลูกไว้มันก็ หน้าแล้งครับตายเบิด ปลูกเม็ดปลูกลงไปปลากินเบิดครับ บ่ทัน ท่านเห็นตัวปลาอยู่ครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด ต่อไปอีกอีกหนองหนึ่งครับ ลงปลาไว้สองบ่อครับ แล้งครับ คัน หน้าแล้งมาเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ดินอันนี้ น้ำแห้งเร็วครับ ต้นสระใหม่ครับมันบ่ค่อยทันได้อยู่น้ำปานใด มันก็หมาบักดำ ตัวเดียว แต่เก่ามีห้าตัวครับหมาก็ตายเบิดครับมันเป็นโรคปีนี้โรคระบาด ทั้งหมาทั้งงัวทั้งคนนะครับโอ้ หมาหลายๆตายเบิดครับมีแต่ตัวงาม เหลือตัวนี้ตัวเดียว หมู่มันตายเบิด นี่ครับน้องนี่ก็น้องนี่จังหลายเด้อครับ ผมสิย่างลงไปได้บ่ล่ะนี่ เนี่ยมันกินผักบุ้งเบิดเลยครับปลามันบ่มีแนวกิน น้องสาขุดไม้เพราะ หญ้าหยัง บ่เอามาลงเลยครับ บ่ได้ให้ดูนะครับอาหารโดนๆเทื่อให้เทื่อหนึ่ง ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลยบ่ค่อยให้ปานใด นะครับ ปลาท่านใหญ่ปานใดครับ ปลาท่านละพอปีอยู่ ปลานิลตะเพียน ปลานิลปลาตะเพียนปลาใน ปลาหน้าก็มีปลาค่อปลาเข็ง ปลาดุก ครับบรรยากาศบ้านๆต้นกล้วย พายุมาลมลมเบิดเลย อันนี้มะพร้าวน้ำหอมครับ ผมสั่งมาจาก อำเภอบ้านแพ้ว สมุทรสาคร ติดทุกต้นเลยครับมะพร้าว เดี๋ยวเสียปุ๋ยมาใส่อยู่ครับ ผมเสียหญ้ายังไว้ไปแล้ว ครับก็นี่ครับเอาบรรยากาศ บ้านๆมาฝากครับเถียงนาโคกขี้หินไต่โมเดิร์นครับ จากบ่าวอีสานหนุ่มกาฬสินธุ์ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ